สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนกับพบครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรามาเล่น Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Natural Disaster Survival กันนะครับ เสียงก็แปลกๆเหมือนเดิมนะ มาเริ่มเล่นกันเลย อุ้ย อะไร เปิดมานี่ก็ระเบิดมาเลยนะ นี่มันด่านจรวดนี่นา คุณผู้ชม โคตรจรวดนะ พูดเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไมค์มันไม่รับเสียงนะ นะขนาดอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวแล้ว ยังมีเสียงได้อยู่เลยนะครับ โอเค เอาตกเฉย โอ้โห ตกเฉยนะ อาจจะได้ยินเสียงลมนะ เพราะว่าผมถอนหายใจนะครับ ต่อไปด่าน Driving Raceway นะ ไม่รู้อ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้ ด่านแข่งรถงั้นเหรอ โอเคไปทุกคน เฮ้ย มีรถที่เราแข่งด้วยนะ แต่ขี้เกียจนะ ไม่ต้อง เดี๋ยวเพิ่งขี่ชนกันสิ นะ เมฆมาเปล่า เมฆไม่มาอาจจะเกิดสึนามิหรือว่าไฟไหม้ก็ได้นะฮะ มันไม่มีเพลงด้วย แถมเสียงเกมเบา เปิดเสียงเกมดังๆเลยคุณผู้ชม เอ้า เฮ้ย สึนามิมา ทุกคนขึ้น Get to high ground ทุกคน ขึ้นให้สูงเร็วๆด่วน อย่าผลักฉันตกล่ะ โอเค คนรีบขึ้นเร็วๆด่วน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  Get to high ground เร็ว เร็ว เร็วด่วนนะครับ โอ้ ตาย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  จะรอดไหมก็ไม่รู้ เพราะว่าสึนามินี่ผมไม่ชอบเลยนะ มาแล้วเตรียมตัวกระโดดได้ทุกคน เตรียมตัวกระโดด เตรียมตัวกระโดด กระโดด กระโดด กระโดดอย่างเดียว กระโดด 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 โอ้ my god เรานี่เลือดไม่ลดสักนิดนึงเลย ดูเลือดยังใกล้เต็มอยู่เลยคุณผู้ชม โอเค ผมใส่หูฟังฟังอยู่ด้วยนะ ตอนนี้มันก็จะเป็นเสียงสตูดิโอ ใช่ดิอลาวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ขี้เกียจจำนะ แล้วผมมีอะไรจะมาบอกด้วยนะครับ คืออะไร ก็คือ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมได้แหละนะ นะ อย่าลืม ใครจะแอดเพื่อนกับผมได้นะ ผมจะเตรียมไปลบ เพื่อนที่ไม่สำคัญออกไปนะครับ ใครอยากแอดก็แอดเลยด่วน เสียงอะไร รู้สึกว่าเสียงแมวมันชอบมานะผม บ้านผมจะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ ต่อไปแบบ Happy Home บ้านแสนสุข ไม่รู้จะสุขหรือเปล่านะ สุขแบบไหม้เลยนะ เสียงเดินนี่ดังมาก ไม่มีเมฆนะ โอ้ มีเมฆ มีเมฆนะ ไม่ได้ยินเสียงลม ฉันว่าจะเกิดน้ำท่วมก็ได้ โอ้โห เสียงดัง เสียงดังมาก หรี่เสียงก่อน โอ้ย แอบไอนิดหน่อย พายุทรายทุกคนให้ออกมาข้างนอก ห้ามอยู่เข้าไปข้างในเพราะว่ามันจะโดนพวก เศษหลังคาอะไรปลิวได้นะ ไม่รู้ถูกไหมนะ ปกติเขาต้องแอบในบ้านนะ ฉันว่าแอบในบ้านดีกว่านะ จริงผมว่าแอบในบ้านหรือว่าแอบข้างนอกดีก็ไม่รู้ ข้างนอกดีกว่านะแอบตรงต้นไม้ โอ้ แล้วมันพัดไปทางนู้น คุณผู้ชม คุณผู้ชม อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่า คุณเห็นสายข้างบนไหมนะข้างบนมันพัดไปทางนู้น มันพัดไปทางข้างหน้าเราตรงนั้นนะฮะ อย่าไปเหยียบทางเดินด้วยเพราะทางเดินมันก็จะปลิวได้ เพราะมันทำจากหิน หินที่ปลิวได้ง่ายๆนะครับ รู้สึกว่าพวกเขาชอบจะแอดเพื่อนผมมากเลยไม่รู้เป็นอะไร อู้บ้านถล่มแล้วทุกคนเร็วๆน่ากลัวมาก บ้านถล่มแล้ว คราวนี้ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์มากวนใจแล้วนะ อาทิตย์ไปสบายๆนะครับ โอ้ ตายกันเกลื่อนเลย คือไม่เหลืออะไรแล้วอะตั้งแต่ซากเชือกอะไรไม่เหลือแล้ว มันพัดไปหมดเลย หายใจแรงไปหน่อยผมนะ อะไรมั้ง อาจจะมีเสียงลมเยอะมากไปหน่อย ผมอ่านมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะ สังเกตว่าคลิปที่แล้วเราไปเล่น The Floor is Lava มา ไม่มี intro นะ ตอนนั้นรีบจะไปเยี่ยมคนสักคนหนึ่ง ก็ไม่มีเวลาใส่ intro ก็เอาคลิปเปล่าๆไปเลยนะ ไม่ได้ตัดไม่อะไรเลยนะครับ มีเมฆปะเนี่ย อย่าบอกนะว่ามี อ๋อ ไม่มี ดีใจ ไม่มี อาจจะเกิดไฟไหม้หรืออาจจะเกิด แผ่นดินไหวก็ได้ หรือว่าจะเกิดภูเขาไฟระเบิดก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจ๊ เจ๊จะไปไหน โอ้โห ผมว่านะ ไม่รู้จะไปไหนดี ฉันขับรถแท็กเทอร์ไปก่อน แท็กอะไรก็ไม่รู้หน่อย ขับไปก่อน อาจจะเกิด อุกกาบาตตก หรือว่าแผ่นดินไหวก็ได้นะครับ ไม่รู้ ยืนอยู่ข้างนอกก่อน ไม่รู้ นั่นไงแผ่นดินไหว คุณผู้ชมแผ่นดินไหว คุณผู้ชม นั่นไงผมว่า 100% แผ่นดินไหวแน่นอน เจ๊ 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 นิ่งๆ ยืนนิ่งๆ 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 เอ้ย อย่าใกล้รถบัส อย่าใกล้รถบัสเจ๊ อย่า บอกว่าอย่าใกล้รถบัสไง ไม่เชื่อ เอาบ้าไลฟ์แล้วคุณผู้ชม ชิดด้วย มันจะกระเด็นมานะครับ โอ้ย แต่แล้วทำไมต้องทำเสียงสูงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่านี่เละแล้ว เดี๋ยวมันจะดันไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลิกดัน เลิกดัน เก็บดันดัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน จะไปไหน จะเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไปไหน โอ้ นะ แผ่นดินไหวนี่มันช่าง ไม่ใช่แผ่น เอา เจ๊มันรถมันพังแล้วแหละ จะไปนั่งทำไมก็ไม่รู้ ฉันว่ามันปลอดภัยนะ ปลอดภัยตรงไหนเลือดลดแล้วนะ เอาไล่กันเข้าไปนะ ผมอยากมีเกราะอย่างนั้นบ้างที่จะเกราะนั้นก็ฟรีนะ เกียดซื้อด้วย ขี้เกียจเติมด้วยนะ เพราะว่าไม่มีเงินจะมาเติมนะ เพราะผมเติมในเครื่อง มือถือแล้ว อย่าเหยียบก้อนนั่นนะมันจะเจ็บนะ ไม่เจ็บหรอก หรือว่าเจ็บหรือไม่เจ็บก็ไม่รู้นะ คุยไปนะ โอเคเรารอดแล้ว ถ้าอยู่เป็นแผ่นดินไหวให้เราอยู่กลางแจ้งนะ ไม่ให้ไปหลบอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ถ้าหลบอยู่ในบ้านหรือว่าตึก สูงๆก็ให้ แอบอยู่ใต้โต๊ะนะอะไรก็ได้ที่มันบังหัวไม่ให้สิ่งของอะไรมันหล่นประทับนะ ทำไมพวกเขาที่มันมี Robux ที่มันชอบเต้นกันจัง อยากได้บ้างนะไม่ต้องอ้าวตกเฉย มือลั่นนะ อ้าวมาใน map ผมเกลียดแบบนี้นะเพราะว่ามัน ไม่จะมีอะไรเลยนะแต่ ซูเปอร์มาร์เก็ตกากๆเท่านั้นเองนะครับ สมมติทางขึ้นเนี่ยนะ พายุหิมะทุกคนหิมะหิมะเหรอใช่หิมะหิมะ หรือว่าทรายก็ไม่รู้ ทรายทรายพายุทรายอีกแล้วมันมาซ้ำกันอย่างนั้นหรอ เราดูกระแสทางลมตรงนั้นก่อนว่ามันจะไปไหนมันไปทางไหนก็ไม่รู้ มันไปทางขวาแล้วก็ตกทางซ้ายก็จะไม่โดน ดูก่อน เร็ว อ๋อไปทางนี้ครับ เร็ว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  เดี๋ยวเขตฝั่งนี้มันจะปีนมาหาเรา คอนรีบๆแอบเร็วๆน่ากลัวมากอ้าโอ้โหอย่างเงี้ยแหละ Object Flying Ghost Flying Object เนี่ย ก็เราแอบอยู่ตรงแถวๆนี้เลย น่ากลัวมากดูเลือดผมเหลืองเลยนะ คนเล่นเยอะ เยอะพอๆกับ The Voice Lava เลย โอ้โว้ยนั่นไงว่าแล้วนะครับ ล้มอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเท่านี้ก่อน อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย